บันทึกการเดินทางอีกครั้ง กับเวลาในชีวิตคนเรา ที่เราไม่มีทางรู้หรอกว่ามันเหลืออยู่เท่าไหร่ ณ กาญจนบุรี EP 1
ดีที่เอารถยนต์มา ฝนตกตลอดทาง
เดินทางหลายทอดเลยวันนี้
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้
ป้ายทะเบียนให้เสร็จแล้วก็เลยเอ้าทักเด็ก
วันนี้หลายทอด
มันอยู่ใกล้ๆหมอชิตด้วยไง
กว่าจะถึง
ได้รับมอบหมายจากนายนิกร กาญจนสิทธิ์ รักษาการผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดพังงา ให้นายกฤษดา ชูวงศ์ นักเทคโนโลยีสารสนเทศ เข้าร่วมประชุมสรุปผล โครงการดิจิทัลชุมชน 2565 ณ โรงแรมศุภมิตร จังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อก่อน ไม่รู้เปิดหรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้ ขึ้นไปดู เย็นวันนี้ฝนตกก็เลยปิด เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ วันก่อนมาจอดใต้ต้นไม้ฝั่งนู้นรอบนี้มาฝั่งนี้
มารอบนี้โชคดี รถไฟผ่านบนสะพานพอดีเลย
บางทีบันทึกเรื่องราว ที่เราเก็บเอาไว้ดูตอนแก่ ใครจะไปรู้บางทีเราอาจจะ อยู่ไม่ถึงตอนแก่ บางทีเราอาจจะ เก็บไว้ดูตอนที่เราป่วย แต่อย่างน้อย ไม่ว่าเราจะป่วยหรือเราจะแก่ เราก็มี สิ่งที่เราอยากทำและได้บันทึกเอาไว้ ได้เอาไว้ มานั่งดูเปิดดู ไม่ต้องเสียดายเวลา ที่ผ่านไป
นายแบบประจำสะพาน เอ้ย อ๋อทำหล่อด้วย นายแบบ นายแบบ
บางทีสิ่งที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้ ก็ทำให้เราเจอ
วันนี้ฝนตกซะแล้ว
สิ่งที่ดีกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้แดดดีๆค่อยถ่ายใหม่
อย่างเช่นห้องพักที่นี่ ราคา600แต่บรรยากาศ เกินราคามาก ห้องน้ำก็ดี มีแอร์ มีเครื่องทำน้ำร้อน บรรยากาศติดแม่น้ำ ผมว่า คุ้มราคามาก
มีหมอกที่ภูเขาด้วย
ใครมากาญจนบุรีก็ ลองเซิร์ชดูนะครับ ห้องพักที่นี่ดีมาก วิวจากห้องพัก สวย เช้าอีกวันหนึ่ง ที่เรายังมีชีวิตมีลมหายใจ และได้ทำสิ่งที่เราอยากจะทำ ไม่ต้องมานั่งเสียดาย เวลา ทีหลัง วันนี้ แดดสดใส เหมาะแก่การที่จะไปเที่ยว เวลาในชีวิตคนเรา มันสั้นกว่าที่เราจะอยู่ด้วยความโกรธเคือง หรือเป็นทุกข์ การที่เราต้องรักษาตัว กับโรคมะเร็งที่เราไม่รู้ว่า เรามีเวลาเหลืออยู่เท่าไหร่ แต่เรากลับรักษาตัวโดยที่ไม่ทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำ มันก็น่าเสียดาย กับบางทีที่เราเป็นคนปกติ แต่เรา กลับไม่ทำในสิ่งที่เราอยากทำเลย เพราะคิดว่าเรายังมีเวลาเหลืออยู่อีกมาก ที่จริงแล้ว มันก็ไม่ต่างกัน
อ๋อมีเห็นมีกาแฟในห้อง
อ๋อในห้องใช่ไหมคะอ๋ออันนี้คุณยังไม่ได้เช็คออกใช่ไหมคะ
เช็คแล้วค่ะ
เอาออกเลยครับ เดี๋ยวไปกินข้างนอกทีเดียวเลย
นางคะเดี๋ยวตกลงไป
เปิดดูดิ เปิดเร็วๆหน่อย ช้าจังเลย หมดหรือยัง นี่อะไรเนี่ยข้าวต้ม
ข้าวต้มเห็ดหอม
วันก่อนมาก็เจอควายนะ ควายคงชันหรอก